สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกับ simsimi แก้เครียดนะ อ้าวสวัสดีจ้านะ เป็นคน ไม่ได้แอมเหมือนกัน จ้า เอา จ้า นะ จ้า จ้าหวัดดี พูด ซ้ำไหน
ปัจจุบันนี้ ปัตตานีมีปัญหา ชาติสำคัญกว่ากูต้องมาสนับสนุน
พูดซ้ำหา พ่อ เธอไหนอะ พูดซ้ำหาพ่อเธอดึง เนี่ยอะไร อันนี้เรากระทง ไป ขอโทษนะครับ ใช่ ชื่อสตีฟจ็อบส์ เฮ้ยแบบ ขอ ไอโฟน เจนเบาขอไอโฟน 5S หน่อย ไม่มีอะไรจะพูดกับมันนะ มันอะไรฟังวงไร เออ มุง ร็อก ไหม เว้ย แก ล็อก ไหม ล็อกไว้ กูล็อกไม่ได้ แป๊บ ตลกตาย เอาดิ เออ
มันเลยแล้วพี่น้อง
อุ้ย
ยิ่งลักษณ์ไม่เคยแยแสคำทักทายของประชาชนอย่างเรา
กำได้ใครกำใด
วันนี้ คุย
ใคร ก่อ
เราไม่คุยแล้ว
เอ้ย ใช่เปล่า
ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร
มีคนบอกนะ โอ้ โอ้พระเจ้า มันตอบอะไรมาเนี่ย โอ้โห พระเจ้าครับ โอ้โห มีเคลียร์ครับ ไม่ได้เลย ทำไม เนี่ย ทำไม อ้วนดี จัง อะไรอ่ะ
ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศตื่นขึ้นมาแล้ว
อนาถอะปอ คิง จัง สกัมบอ สกัมบอ คิงคนบ้านไหน Shut up <laughs> Love เบียร์ we love เบียร์โซนะครับ เขารักเบียร์โซมาก นะ โอ้ ชื่อ อะไร อ่ำ อ่ำ อ่ำอ่ำอะไร อุ้มการวิชาอะไรวะ พูดอะไรอ่ะ ไม่รู้อะ ตู ชื่ออะไร ชื่อ จัสตินบีเบอร์ ฮ่าฮ่ากูชื่อจัสตินบีเบอร์ กูชื่อจัส อร่อยอะไรอ่ะ มีแต่ส้นตีนนะครับ จะเอาไหม ผู้หญิงเปล่า ขวดนมเหรอ อะไรอะครับ ไอ้ควาย พอเยอะ8 นาที